ซอฟรีครับ จำนวน2คันครับ ตัวนี้ก็เป็นซอหนังงูครับ ตัวนี้จะเป็นซอที่มาตรฐาน ที่เราทำให้ลูกค้าในปัจจุบันนะครับ ตัวนี้แต่ลูกบิดก็ อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่า คือตัวนี้เป็นแบบที่ ครับตัวนี้ครับ นี่ครับที่ผมว่าซอก็ซอกลางจับความเป็นกลางตัวนี้ครับเนี่ย balance สองฝั่งครับ ตัวนี้ก็กติกาก็คือว่าให้ช่วยแชร์คลิป การเรียนของผมที่อยู่ในช่องไม่ว่าจะช่อง TikTok หรือช่อง YouTube หรือ ไอการเรียนสูตรการเรียนซอโน้ตอาจารย์ ธงชัยสามสีที่เพลงประกาศนันเจครับ ฝากแชร์คนละคลิปแล้วก็ตามกติกาก็คือถ้าจับได้คนไหนก็จะจับเลยครับตอนนี้ก็ประมาณวันที่ จับเพื่อจะจับฉลากวันที่ 26 นะครับ แล้วก็ ส่งไอพิมพ์เบอร์โทรมาใต้ ข้อความครับตรงใต้คลิปตรงนี้ครับ ครับ เดี๋ยวผมจะทำการจับฉลากอีกนะครับตอนนี้ เดี๋ยวจะไปดูอีกตัวหนึ่งครับครับสวัสดีครับ